สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel ครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีนะครับ ก็มาทำบุญนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะ มาเดินตลาดโบราณนะครับ ของน่าซื้อเยอะเหมือนกันนะ มีขนมขบเคี้ยวของใช้ต่างๆ เยอะแยะเลย น้ำตาลปี๊บ ลูกสิ เดี๋ยวขอแอลกอฮอล์ก่อน
เข้มปิ๊กเลยเราก็เลิก แล้วหยุดนี่หยุดไปตั้งเดือนแล้วก็เราไปหาหมอเมื่อวานนี่
ครับผม
ชีไปตรวจ
โอเคครับ ก็อยู่หน้าทางเข้าแล้วนะครับ ก็มันเข้าไม่ได้ อยู่หน้าทางเข้าแล้วนี่ ตลาดโบราณบางพลีนะครับ จะมีอะไรที่เราอยากกินบ้าง นะ ขนมไหมซาลาเปาน่ารักดี เอาบ้าบิ่นดีกว่า ชอบกินบ้าบิ่น เอาบ้าบิ่นชุดหนึ่งครับ กล่องหนึ่งครับ
เอารวมไหมจ๊ะ
อารวมครับหนึ่งชุด แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งครับ ข้าวเหนียวปิ้งเราต้องกินไส้กุ้ง เนาะไส้กุ้งไส้เผือก สัก4 อันละกัน เอาไส้เผือก1 ชิ้นครับไส้กุ้งไส้ปลา แล้วก็ใส่รวมกันเลยครับได้ครับ
ใส่รวมกันเลย
แล้วผมจะแยกออกไหมไม่ออกเนาะ
ไส้อะไรบ้างจ๊ะ
เอาไส้เผือกไส้กุ้งไส้ปลา มีจุดสังเกตไหมครับ
เผือกมันมีแม็กขาว
อ๋อแม็กขาวแม็กเดียว กุ้ง แม็กแดง
แม็กแดงสอง
ปลาสีน้ำเงิน อีกอันหนึ่งเอาเป็นไส้กล้วยแล้วกันครับ ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
65
65 บาท65จ้า ขอบคุณครับ เรียบร้อยเดินนิดเดียวเราได้ละ
ไม่มีแล้วเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะขนมครกสิงคโปร์ค่ะ
<laughs> เอาอะไรบ้างคะสั่งได้เลยค่ะ อันนี้ไหม
เอาขนมชั้นครับเอา2 กล่องครับ
เอาใบเตยสอง
เอา ใบเตย2เลยครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
80 บาทค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับขายดีๆนะครับขอบคุณครับไอ้แล้วขนมชั้นขนมชั้นนะจ๊ะ กระทะ ถ้วยตะไล
รอแม่ก่อน
ตู้โบราณอ่ะ อ๋อของซื้อของใช้เต็มเลย เกี่ยวกับพวกทำบุญน่ะเนาะ อันนี้ไว้กินข้างบ้านหมี อันเล็กอันเล็กก็มี หม้ออวย ก๋วยเตี๋ยวหมูไหม ก๋วยเตี๋ยวหมูหอมหอม ก๋วยเตี๋ยวหมูหอมมากเลยเดี๋ยวค่อยกลับมากินเดินรอบนึงก่อนให้มันย่อยขนมปังเมื่อเช้าก่อน
ซื้อน้ำเนี่ยเยอะแยะ
อ๋อ ขนมเด็กเต็มเลย
ปลาหวานเอาไหม
โอ้ย เอา ปลาหวานแล้วก็มะยม ขนมเด็กขนมเด็ก
ขนมสมัย
ขนมใส่เมื่อก่อนแต่ของทำใหม่นะ
ขนมใบไม้
ขนมใบไม้เหรอ
นี่ไงนี่
นี่ขนมปลา
อืม
ขนมใบไม้ เอาให้หมีกิน อ่ะ เอาไปอันหนึ่ง
อันนี้
อันนี้ชอบกินมากเลย ใช่ เมื่อก่อนข้างบ้านมีขายร้านที่เคยบอกอะร้านขายขนม
70จ้ะ
จ้า โอ้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังฆภัณฑ์นะครับเพราะว่าอยู่ในวัดเนาะก็จะมีแนวนี้เยอะ แล้วก็น้ำปลาหวานไหม น้ำปลาหวานชุดหนึ่งเนาะ กิน ชุดกล่องใหญ่เท่าไหร่ครับ
90 บาท
90 บาทเอาอันหนึ่ง อย่างเดียวครับ อยู่ได้กี่วันนะครับอยู่ได้เป็นเดือน เริ่มเยอะแล้ว เราต้องซื้อไอ้ที่เกี่ยวแล้วหิ้วทีเดียว มันจะได้ไม่เจ็บนิ้ว ไม่รู้เราจำไม่ได้แล้วว่า เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่ไง เพราะเราเคยมาครั้งเดียวเมื่อโอ้นานมาก อ๋อ เดินมาครึ่งค่อนทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังฆภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า แล้วก็ของใช้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยของตกแต่งบ้านเนาะ ของกินก็มีพอสมควรนะครับ ก็ให้เราเลือกหยิบเลือกซื้อได้ เดี๋ยวไทย อยากกินขนมถ้วยอ่ะ เอาขนมถ้วยถุงหนึ่งที่หนึ่งครับ
ไม่พอ33นะ
กล่องละเท่าไหร่ครับ ครับผม สวยเหมียวน่ารักอ้วนเชียว <laughs> สุดแล้วล่ะ ครับ อ๋อให้ผมเดินก่อนครับ <laughs> ครับ ครับ ขึ้นสะพานนิดนึง โอ้วิวสวยจัง เมื่อกี้จะขึ้นสะพานนูนเลย แต่ขึ้นสะพานนี้ก็ได้นะมันสูง ขายก๋วยเฮ้ย ลุงขายไอติม ครับ
พี่รับไอติมไหมของโบราณจริงๆแล้วก็ของใส่จะมีข้าวเหนียวข้าวโพดครับ
รับครับรับครับ เอาข้าวเหนียวครับ
ลุงไม่ขึ้นเขาเลยยิงแม็กไว้ลุงนะตั้งโควิดเข้ารอบแรกแล้วให้ลุงขึ้นลุงไม่ขึ้น
อ๋อ ลุงขึ้นไม่ได้
ลุงชอบอยู่อนุรักษ์
อ่าฮะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งตรงโน้น
ประธานมาที่เนี่ยลุงยังบริการอยู่เลยมีลุงตามเดียวนะที่ขายของโบราณข้ามคลอง
อ๋อถ้วยละเท่าไหร่ล่ะครับลุง
10 บาทนั่นน่ะคุณพี่
ครับ
แล้วก็นั่งพักผ่อนได้ทุกคนเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะ
ครับ เดี๋ยวรับก่อนเดี๋ยวเอาตังค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ครับยินดีครับโอเคครับ
ถ้วยละ 20 เนาะ
โอเคครับพี่
<laughs>
ลุงจะขายอยู่นานมากเลยพี่แล้วลุงไม่ขึ้นจะใครจะ
ฮะ
อยู่แบบ
อยู่แบบนี้ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวน้ำมันลงมาช่วงนี้โอ้ยน้ำขึ้นนะพี่มองเห็นทางไอติมหมดแล้ว
อ๋อตอนนี้
มาด้านนี้มันไม่สนุกเราต้องมาเดือนตุลา
ตุลาใช่ไหมครับ
นี่เขางานโยนโบงานหลวงพ่องานใหญ่มาก
อ๋อ ครับผม
น้ำเนิ้มนะสะอาดแล้วขยะไม่มีหรอก
ฮะ ครับผม
ช่วงนี้มันระบายไม่ได้ระบายมันแห้งเขาเลยต้องดักไว้ก่อน
อ๋อเดี๋ยว ยิ่งปล่อยไปน้ำยิ่งแห้งหมด
หมดแล้วสิไม่เหลือแล้วของส่งน้ำไม่มีให้มันปล่อยพี่
<laughs> อ๋อ
ขอบคุณนะครับคุณพี่
ลุงขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันทุกวันผมขายมากขายน้อย ลุงชอบมาคุยกับคนนู้นคนนี้เพราะลุงคนมีอายุอยู่บ้านเฉยๆไม่ดีหรอก
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
ไม่ดีเลยครับ
ขายดีๆนะครับลุง
ครับเช่นกันนะสุขภาพแข็งแรง
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
มาขายมาขายเที่ยวกันนะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ อ๋อ เรานั่งกินไอติมก่อนดีกว่า หวานหวานหอมหอม น้ำมะพร้าว นี่ครับ ก็มาอุดหนุนลุงกันได้นะ ลุงขายทุกวันเลยแต่ว่า วันธรรมดาคนจะมีหรอ ไอติมคุณลุงนะครับ อร่อยหวานหอมดีนะก็ถ้วยละ20 บาทครับมีข้าวเหนียวมีข้าวโพดเลือกใส่ได้นะครับ แล้วก็ลุงก็จะขายอยู่ตรงนี้ช่วงปลายๆของตลาดนะ อยู่ในเรือนะครับไม่ได้อยู่ข้างบนนะก็สังเกตนิดนึงครับก็จะเจอเลยข้ามสะพานมาก็จะเจอคุณลุงอยู่ในเรือนะครับนะลุงขายทุกวันนะครับ ก็ วันธรรมดาอาจจะคนน้อย
แต่สมัยนี้วันหนึ่งพระเดินสาย
กินเสร็จแล้วเราก็เอาไปทิ้งถังขยะอยู่ตรงโน้นครับ มีอะไรให้กินอีก <laughs> ร้านขนมไทย เอาครับ ยายครับเอาขนมต้มครับ เท่าไหร่ครับ
25 บาท
ขนมต้มเอาเปียกอันนี้เปียกปูน
ปูนนี่ก็ต้มคลุก
ข้าวต้มคลุกมันเอาข้าวต้มคลุกกับอันนี้ครับ ครับผม50 บาทนะครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อย ขนมครก <laughs> ขนมครกก็น่ากิน ก็ตรงด้านนี้นะครับเขาจะใช้เรือเป็นสะพานข้ามนะครับไปฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็นบิ๊กซีละ
ตลาดธรรมชาติ ดูหลังตึกอะ บางโก
ไป ก็น้องเต้าหู้ไม่สบายแล้วเขารับอาหารแมว ช่วยค่าอาหารแมว หยอดเหรอตรงนี้ อย่าตื่นนะหลับอยู่เนาะ น้องตาบอดอ่ะ ไป เดินต่อ ก็บรรยากาศเงียบๆนะครับก็อย่างที่แม่ค้าขนมชั้นบอกแหละว่าวันนี้เงียบมากให้อาหารปลาครับเดี๋ยววางของก่อนไปซื้อขนมปังกัน เอา2 แถวครับ เอาอย่างนี้เนาะหรือเอาแบบนี้ ฮะอันนี้นะ30นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับก็ให้ขนมปังปลาเนาะ เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆบอกว่าปลาที่นี่ชอบขนมปัง อาหารไม่ค่อยกินโฟกัสเบอร์2ค่ะเรือที่มาจากมาร์เก็ตวิลเลจ สุวรรณภูมิเนาะ มา โอ้ อ่ะ ชอบมากเลยขนมปังแบบนี้จิ้มนมข้นอร่อย กินกันลูกจะได้อ้วนๆ ปลาจะได้เยอะๆเต็มคลอง ตุบอ้าวใกล้เชียว นี่ งับทั้งก้อนเลย ค่อยๆตอดเนาะ เรียบร้อยแล้วล้างมือ อ่ะ เสร็จ
20 บาทจ้าส่วนด้านนี้ขออนุญาตเก็บตังค์กระเจี๊ยบ2 แก้ว40 บาทขออนุญาตนะคะจ้ะ
จ้า โอเค พักเหนื่อย น้ำกระเจี๊ยบครับ หวานหอมเปรี้ยวได้ใจมาก ชิม เป็นบะหมี่เป๊าะ เนี่ยเป็นบะหมี่เป๊าะเส้นแบนๆเป๊าะไหมไม่เป๊าะหรือเป๊าะ ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกแล้วกันว่าเป๊าะไม่เป๊าะนะ แต่เป็นเส้นแบน น้ำซุปอร่อย โอเควันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดก่อนนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ BEAR BOX Channel โกด้วยนะครับกด Subscribe เยอะๆเลยโอเคนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย บาย แล้วเดี๋ยวไปซื้อนั่นต่อ แกงส้มแกงส้ม